สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuide รุ่นไหนดีนะครับ ในคลิปนี้ผมเนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับ การเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก gaming หรือว่าโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กในการเล่นเกมของเราเนี่ยจะต้องมีเรื่องของ detail นะครับ เรื่องของการเลือกซื้อที่มันจะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วไปซะทีเดียว เพราะว่ามันจะในเรื่องของความแรงจากตัวสเปค ซี พี ยู ตัวการ์ดจอเป็นหลักนะครับ รวมไปถึงยังมีเรื่องของระบบระบายความร้อนต่างๆอีกด้วย และมีฟีเจอร์ gaming ต่างๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโน้ตบุ๊ก gaming ก็ถือว่ามีตัวเลือกในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หลายรุ่น หลายราคา หลายสเปค แล้วก็มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวกลางๆ หรือว่าตัวระดับสูงด้วยกัน ซึ่งผมเองเนี่ยก็รวบรวมนะครับ แนวทางไว้อยู่ สิบ หัวข้อด้วยกัน ในการเลือกซื้อจะประกอบด้วยอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องดูเลยก็คือสเปคจะต้องเป็น gaming แล้วก็ให้ความแรงความลื่นเป็นหลัก ดูกันง่ายๆนะครับ จากตัว ซี พี ยู ต้องเป็นรหัส H นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งค่าย Intel Core i เอง หรือว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen เองนะครับ อย่างตัว Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้า หรือว่า Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า นะครับ พร้อมกับจับคู่มากับตัวการ์ดจอแยกนะครับระดับ gaming ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ Series นะครับ อย่างตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ส่วนตัวฝั่ง Radeon อาร์ เอ็กซ์ ก็จะเป็น หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม ด้วยกัน ซึ่งสเปค gaming ที่ผมแนะนำนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเน้นเลยเป็นตัวอย่างเช่น Core ไอ ห้า หรือว่า Ryzen ห้า จับคู่กับตัวการ์ดจอนะครับ อย่างตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ หรือว่า Radeon หกหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม ก็ถือว่ามีความแรงลื่นแล้วก็คุ้มค่าแล้ว แต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีงบมากกว่านั้นจะเลือกเป็น Ryzen เจ็ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่า Ryzen เก้า อาร์ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็ม ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เองนะครับ ก็ต้องมาพร้อมกับ RAM ขนาด สิบหก กิกะไบต์ จะเป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ หรือ ดี ดี อาร์ ห้า ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่งบเช่นเดียวกัน ส่วนตัว Storage เองนะครับ ก็ต้องเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ Gen สาม หรือว่า Gen สี่ ซึ่งถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะเป็น Gen สี่ นะครับ เพื่อความแรงลื่นที่ดีกว่า Gen สาม นั่นเอง ข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนโดยรวม จากการที่สเปคเองเนี่ยมีความแรง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแปรผันตามนะครับ ต้องเกิดความร้อนที่มากขึ้นอยู่แล้ว คือมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปที่เน้นความบางเบาก็แล้วกันเนาะ ซึ่งนะครับ สเปคของโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยเราจะเน้นย้ำมากๆเลย พัดลมระบายความร้อนเนี่ยต้องเป็น สอง ตัวขึ้นไปอ่าบางรุ่นเนี่ยจะเป็น สาม ตัวก็มีนะครับ สี่ ตัวก็มีถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แบบ high-end มีเรื่องของตัว heat pipe นะครับ หรือว่าท่อความร้อนเนี่ยมีฟินความร้อนเนี่ยที่จัดเต็ม heat pipe เนี่ยคือมีหลากหลายเส้นเลย ในการนำความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู ออกจากตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็ส่งผ่านไปยังฟิน ซึ่งจะเป่าออก สาม ช่องทาง สี่ ช่องทาง หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ รวมไปถึงนะครับจะมีเรื่องของ Liquid Metal นะครับ หรือว่า Liquid Quench Metal อีกด้วย ซึ่งจะช่วยเรื่องของหน้าสัมผัสทำให้ตัว ชิปประมวลผลนะครับนำพาความร้อนออกได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้นกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องแล้วแต่นะว่าตัวสเปคเองเนี่ยมีความแรงแค่ไหน มันต้องแปรผันตามกัน ณ ปัจจุบันนะครับบางยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของค่า ที จี พี นะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ชุดความร้อนเนี่ยนะครับรับวัตต์กำลังสูงของตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอได้แค่ไหนกันอ่าบอกเป็นตัวเลขระบุไว้เลยนะ ซึ่งมันก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ถ้ามันดีไม่พอโน้ตบุ๊กแรงก็จริงจากตัวสเปค แต่ว่าเมื่อใช้นานๆไปกรณี full load นะครับมันก็จะระบายความร้อนไม่ทัน ซึ่งจะทำให้ความแรงนะครับหรือว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยลดลงมา ตรงนี้แหละถือว่าเป็นข้อสำคัญเลยที่โน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยจะต้องทำได้เหนือกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ซึ่งโน้ตบุ๊ก gaming แต่รุ่นก็ทำได้ดีไม่เท่ากันด้วย โดยถ้าผมแนะนำนะครับ ซี พี ยู เองเนี่ยมันก็ควรจะร้อนนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อย องศา แล้วก็จริงๆ ถ้าให้ดีที่สุดก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าองศากำลังดี หรือว่าถ้าร้อนมากกว่านั้นก็จะดีมากๆนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเองนะครับก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ องศา อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีเลย คือถ้ามากกว่านี้อาจจะดูแล้วร้อนจนเกินไปนะครับ ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอที่ให้ความลื่นไหลสวยงามนะครับจากการที่ตัว refresh rate เนี่ยจะต้องมากกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ขั้นต่ำเลยเนี่ยต้องเป็น หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็จะให้ภาพที่ลื่นไหล ภาพเนี่ยไม่ฉีกขาดทำให้ในการเล่นเกมของเราเนี่ยมันตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับลื่นกว่าการที่เราเนี่ยเอาไปดูหนังฟังเพลงปกติทั่วไป เพราะในการเล่นเกมเนี่ยฉากหรือว่า object เองเนี่ยมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าบางกรณีเราเล่นเกมที่เน้น frame rate สูงมากๆพวกเกม First Person ซึ่งถ้าในการใช้งานแบบนี้นะครับแนะนำว่าก็ควรจะเป็น refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปเลยก็จะดีกว่ามากๆนะครับและตัว Panel เองนะครับเราก็ควรจะเลือกซื้อเป็น Panel ไอ พี เอส ซึ่งให้ขอบเขตสีเนี่ย เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีมากๆ หรือว่าถ้ามากกว่านั้นได้ก็จะดียิ่งกว่านั้นอีก หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะมองโน้ตบุ๊ก gaming เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี เลยก็ถือว่าอันนั้นคือดีที่สุดแล้วในคลาสณตอนนี้ ส่วนเรื่องของตัวความละเอียดหน้าจอนะครับ แนะนำว่าถ้าเลือกได้นะครับก็ควรจะเลือกเป็น คิว เอช ดี Quad เอช ดี ขึ้นไป แต่ว่าถ้าใครคิดว่างบจำกัดจะเลือกเป็น Full เอช ดี ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์ gaming ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวไฟ อาร์ จี บี ของตัวชุดคีย์บอร์ดต่างๆว่าเป็นแบบ All Zone เป็นแบบสามโซน สี่โซน หรือว่ามีไฟ อาร์ จี บี อื่นๆอีก อย่างเช่นด้านหลังด้านหน้าตัวเครื่องนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ gaming ที่เน้นประสบการณ์ในการใช้งานโดยรวมที่ให้อารมณ์ในการเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้นหรือว่าโน้ตบุ๊กบางเครื่องนะครับบางรุ่นเองเนี่ยก็สามารถ sync ไฟกับตัวเกมได้ด้วยเออแล้วก็ยัง sync ไฟนะครับไปยังอุปกรณ์ gaming gear อื่นๆได้อีกก็จะช่วยเรื่องของเพิ่มความสนุกในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับและปุ่มคีย์บอร์ดเองนะครับก็จะมีเรื่องของตัวพวก Anti Ghost นะครับ N Key Lower เพื่อเรากดได้อย่างแม่นยำได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มย้ำๆรัวๆกันได้โดยที่ไม่ติดขัดส่วนฟีเจอร์ gaming อีกอย่างที่สำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับโหมดการใช้งานแหละ ว่าเราเนี่ยสามารถปรับโหมดการใช้งานได้ง่ายไหม บางตัวเนี่ยต้องเข้าไปในตัวซอฟต์แวร์เพื่อปรับ บางตัวบางรุ่นก็สามารถปรับนะครับเรื่องของตัวโหมดการใช้งานเนี่ยผ่านทางตัว hotkey ได้เลย หรือว่าสามารถปรับรอบพัดลมได้เลย ผ่านทาง hotkey เป็นต้น ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นตัวช่วยฟีเจอร์ในการเล่นเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดี อย่างที่ Notebook Gaming ควรจะมีมาให้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ ห้า จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมล้ำหน้าอื่นๆ ซึ่งถ้ามีได้ก็จะดีมากๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Smart Switch นะครับ ฟีเจอร์บังคับการใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียว จะช่วยเลยเรื่องของความแรงความลื่นในการเล่นเกมที่ดีขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เกม แล้วแต่ประเภทในการใช้งานนะครับ โดยที่เป็นการตัดการใช้งานการ์ดจอ on chip ออกไปเลย ใช้แต่การ์ดจอแยกอย่างเดียว ทำให้ตัวเครื่องเองนะครับไม่ต้องสลับไปมา ซึ่งถ้ามีได้ในโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นก็จะดีมากๆ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อที่ครบถ้วนและก็ดีที่สุดนะครับ อย่างตัว Thunderbolt สี่ ถ้ามีมาให้ก็จะดี เพราะว่ากรณีที่เราโอนข้อมูลไวๆนะครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์และสายอื่นๆ หรือว่าเชื่อมต่อไปยังหน้าจอแยกในบางกรณีก็ถือว่ามีดีกว่าไม่มีรวมไปถึงการเชื่อมต่อนะครับแบบ Wi-Fi Killer เออทำให้เราสามารถปรับ priority นะครับในการใช้งานได้ อย่างเช่นเราจะเลือกเกมออนไลน์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งทำให้ที่สุดเลยทำให้กรณีที่เราใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในบ้านนะครับในการเล่นเกมออนไลน์ของเรานั้นนะครับก็จะไม่มีสะดุดหรือว่าไม่มี lag นั่นเอง ข้อที่หกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ที่บางเบานะ อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันแล้วแต่คน ถ้าโน้ตบุ๊กที่เน้นความแรงเนี่ยความคุ้มค่าต่อราคาเป็นหลักเนี่ยตัวเครื่องเองเนี่ยมันก็จะมีความหนาหน่อย มีความหนักหน่อย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับของโน้ตบุ๊ก gaming ปัจจุบัน อาจจะเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดนิ้ว สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว หรือว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยก็จะมีหน้าจอ สิบสี่ นิ้วด้วย ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คนก็แล้วกันว่าชอบจอใหญ่ ชอบเครื่องบาง ชอบเครื่องเบาแค่ไหน แต่บอกได้เลยว่ายิ่งเครื่องบาง เครื่องเบาเนี่ยโอกาสที่ราคามันสูงเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็ความแรงเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าตัวที่หนาและหนักกว่าหน่อย ข้อที่ เจ็ด นะครับก็จะเป็นเรื่องของวัสดุและความแข็งแรงทนทานของโน้ตบุ๊ก gaming ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่ความพึงพอใจ บางยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกทั้งตัวเครื่องเลย ซึ่งก็ถือว่าดีไซน์ได้ดูสวยงามนะครับ จับแล้วเองก็มีความทนทานเป็นอย่างดีนะครับ บางยี่ห้อตัวเครื่องเป็นพลาสติก ฝาหลังเป็นโลหะก็มี หรือบางรุ่นนะครับก็จะเป็นโลหะทั้งตัวเครื่อง อาจจะทำจากอลูมิเนียมอลลอยแมกนีเซียมอลลอยก็อันนี้ก็แล้วแต่ แต่แน่นอนว่าความทนทานสำหรับผมนะ มันอยู่ที่การใช้งานและแต่คน ถ้าคนรักษาของหน่อยเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น แต่ก็จะมีบางรุ่นเหมือนกันนะครับที่จะมาพร้อมกับมาตรฐานแบบ military grade ตรงนั้นเราเองก็จะมั่นใจว่าเครื่องรุ่นนั้นเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมีความทนทานต่อการตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นประมาณนึงนะ ก็ช่วยเสริมความมั่นใจ แต่นั่นมันก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการเลือกซื้อของเรานะครับ ข้อที่ แปด นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแกะงัดอัปเกรดที่ง่าย และเมื่อแกะฝาล่างออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมีส่วนที่อัปเกรดได้เยอะด้วยนะครับ หลักๆเลย Notebook Gaming ในตอนนี้ก็ยังตอบโจทย์ในการอัปเกรดได้ดีกว่า Notebook ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะมีแรมด้วยกันนะครับอยู่ สอง สล็อต ซึ่งจะติดตั้งมาจากโรงงานแล้ว หนึ่ง แถว แต่ก็จะว่างอยู่อีกหนึ่งแถวเป็นหลักนะ เราสามารถใส่แรมเพิ่มได้เลย อย่างเช่นถ้าติดเครื่องมา แปด กิกะไบต์ เราสามารถอัปเกรดนะครับด้วยการใส่แรมอีก แปด กิกไปได้เป็น สิบหก กิกทันที หรือว่าถ้าเขาติดตั้งมาแล้ว สิบหก กิกนะครับ เราก็สามารถใส่แรม สิบหก กิกอีก หนึ่ง ตัวได้ทันทีเหมือนกันเป็นต้น แต่ถ้าในบางกรณีนะ เขาใส่แรมมาแล้วแบบแปดบวกแปด ถ้าเราจะอัปเกรดแรมเพิ่มก็จำเป็นนะครับ ต้องถอดแรมของเดิมออกก่อน จากมีอยู่แล้ว แปด ใส่บวกเป็น สิบหก ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ กิกเป็นต้น และในส่วนตัว เอส เอส ดี เอง เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ บางรุ่นเองก็จะมีมาให้แค่หนึ่งสล็อต ซึ่งถ้าเขาติดตั้งมาแล้วจากโรงงาน หนึ่ง ตัว เราเองจะไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วถ้าจะอัปเกรดก็ต้องถอดของเก่าออกก่อน หรือถ้าบางรุ่นนะครับก็จะมี เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู อยู่ สอง สล็อตเลยก็มีเหมือนกันนะ ในเคสนี้ก็ถือว่าดีเลยในการที่เราสามารถเพิ่มความจุโดยที่ เอส เอส ดี หลักตัวเดิมของเราเนี่ยยังอยู่ได้นะครับ รวมไปถึงมีโน้ตบุ๊กแบบระดับตัวท็อปนะครับเขาให้มาเลยนะครับ แรมเนี่ย สี่ สล็อต แล้วก็ตัว เอส เอส ดี เนี่ยอีก สี่ สล็อตด้วยกัน ก็ถือว่าเล่นใหญ่ใส่เต็มเลย แต่ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กในเกรดของพวก High End หรือว่า Innovation นะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ เก้า นะครับ จะเป็นเรื่องของการรับประกันหลังการขายโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าการรับประกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ บางยี่ห้อบางรุ่นเองเนี่ยก็จะรับประกันนะครับแบบ สอง ปีส่งศูนย์เคลมเองก็มีนะครับ บางยี่ห้อบางรุ่นเองเนี่ยก็จะรับประกันแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็น สอง ปี On Site ก็มี บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะเป็นแบบ สาม ปี On Site มีประกันอุบัติเหตุให้ใน หนึ่ง ปีแรกด้วยเป็นต้น หรือว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเองนะครับก็จะเป็นประกันแบบ สี่ ปี แล้วก็ใน สอง ปีแรกนะครับเป็นประกันแบบอุบัติเหตุอีกด้วย ก็ถือว่าเล่นใหญ่ใส่เต็มเลย แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยเป็นแบบตัวเริ่มต้นตัว mid to high หรือว่าตัว High End ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะแปรผันนะครับกับเรื่องของตัวราคาด้วย ยิ่งประกันดีมากเท่าไหร่เนี่ยราคาตัวนั้นก็อาจจะสูงมากขึ้นเท่านั้น ตรงนี้ผมคิดว่าแต่ละคนอาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะมองว่าเน้นสเปคดีกว่า ประกันเป็นแบบ สอง ปีปกติก็ได้อ่าหรือบางคนอาจจะแบบอ่ะขอสเปคน้อยหน่อยในงบที่เท่ากัน แต่ประกันเนี่ยขอเป็นแบบ สาม ปี on site อะไรประมาณนี้ ผมว่าตรงเนี้ยแล้วแต่คนแล้วว่ารับความเสี่ยงของตัวเองได้แค่ไหนพึงพอใจแค่ไหนนะครับ สุดท้ายนะครับกับข้อที่ สิบ ซึ่งเป็นข้อที่รวมและนับทั้งหมดทั้งมวลว่าเราเนี่ยพึงพอใจกับสเปคกับฟีเจอร์นะครับกับสิ่งที่ได้กับดีไซน์กับความเบาแค่ไหนกัน เพราะว่าถ้าเราเนี่ยซื้อมาแล้วนะครับเรายังรู้สึกว่ามันแพงเกินไป นะครับหรือว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ได้เนี่ยเราเองเนี่ยก็อาจจะไม่พึงพอใจกับเงินที่เราจ่ายไปแล้วฉะนั้นข้อสิบก็คือการที่เราจะต้องทำการบ้านให้ดีทั้งเก้าข้อที่ผ่านมาว่ามันใช่โจทย์ของเราหรือเปล่าในการเลือกซื้อบางคนเนี่ยอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงที่เบานะครับที่ร้อนน้อยฉะนั้นราคาเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างสูงหรือบางคนต้องการโน้ตบุ๊กที่ขอแรงๆครับสเปคเทพๆเลยขอฟีเจอร์ gaming ครบๆนะครับแต่ว่างบแค่ สามหมื่น เห็นไหมอย่างนี้มันก็จะซื้อไม่ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเองก็ต้องทำการบ้านให้เป็นเรานะครับว่าเราต้องการโน้ตบุ๊ก gaming แบบไหนกันแน่และเรารับข้อเด่นข้อด้อยในแต่รุ่นได้แบบไหนเพราะแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีความชื่นชอบหรือว่าความต้องการเนี่ยไม่เหมือนกันซึ่งหลักๆแล้วสำหรับผมนะครับมันก็อยู่ที่งบประมาณในการตั้งของเราแหละถ้าเราตั้งงบไว้สูงหน่อยตัวเลือกเราก็จะเยอะถ้าเราตั้งไว้งบจำกัดตัวเลือกมันก็จะน้อยหน่อย หวังว่านะครับทั้งสิบแนวทางในการเลือกซื้อนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อ Gaming Notebook ให้ถูกใจถูกเงินของเรานะครับอย่างที่สุดเลยยกตัวอย่างแล้วกันนะครับช่วงท้ายแล้วถ้าเราจะซื้อ Notebook Gaming นะครับในราคาที่คุ้มค่าได้สเปค Gaming ที่ดีนะครับได้ฟีเจอร์ Gaming ที่ดีเนี่ย เอ็ม เอส ไอ Katana จี เอฟ หกหก นะครับสเปคที่เป็น Intel Core ไอ เจ็ดสิบสอง ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยโดยมีราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายนะครับรวมไปถึงถ้าใครเนี่ยอยากได้โน้ตบุ๊ก Gaming สเปคที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ก็สามารถเลือกซื้อนะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ Alpha สิบห้า หรือว่าตัว เอ็ม เอส ไอ Bravo สิบห้า ได้เลย ตัวนี้เราก็จะได้ทั้งตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แล้วก็การ์ดจอที่เป็น เอ เอ็ม ดี อีกด้วย กับราคาที่ย่อมเยายิ่งขึ้นไปอีก รวมไปถึงนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming แบบตัวท็อปท็อปหน่อยนะครับ ตัว High End จะเลือกซื้อเลือกดูเป็นตระกูล เอ็ม เอส ไอ Raider จี อี หกหก เอ็ม เอส ไอ Raider จี อี เจ็ดหก หรือว่าตัว เอ็ม เอส ไอ Titan จี ที เจ็ดเจ็ด ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่นั่นก็ต้องแลกกับค่าตัวที่สูงหน่อย แต่ว่าเป็นตัวจบตัวครบแน่นอนนะครับก่อนจากกันไปนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับวิดีโอตัวนี้ก็สามารถบอกกันได้เลย หรือว่าจะเสริมข้อไหนก็มาบอกกันได้นะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าซื้อโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นนี้เพราะว่าแม่ค้าสวยอันนี้ไม่เอานะครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยสำหรับคลิปนี้เอ็มพวกของตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ